สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีวันที่20 ตุลาคมนะครับ2563นะครับผม วันนี้นะครับก็จะพามาดูชวนชมนะครับชวนชมที่ช่วงนี้อย่าพูดจะถามถึงดอกนะครับมีแต่ใบแล้วครับ นะฮะชวนชมช่วงนี้มีแต่ใบนะครับแต่ว่าเราจะทำให้มันนะครับไปติดดอกนะครับในช่วงพฤศจิกาธันวาให้ดอกมันเยอะนะครับผม ในเมื่อช่วงนี้มันไม่มีดอกนะครับที่อื่นก็เป็นนะครับไม่ใช่ว่าเป็นแต่ของเรานะครับเป็นหลายๆที่นะครับเป็นเหมือนกันหมดนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ในเมื่อช่วงนี้มันไม่มีดอกเราก็จะไปอย่าไปฝืนมันเลยครับนะถึงแม้มันจะจ่อดอกอยู่นะครับเพื่อนๆดูนะฮะเนี่ยนะฮะ ต้นนี้เป็น ดอก สีชมพูนะครับเพื่อนๆนะครับชมพูดอกซ้อนนะครับชมพูแบบหัสดีพิงค์คล้ายๆกันนะครับ นะฮะต้นนี้นะครับผมนะฮะแต่มันไม่มีดอกในช่วงนี้นะครับเราจะทำยังไงนะครับฮะ ในต้นที่ใบมันร่วงนะครับในใบมันร่วงนะครับเราก็ต้อง อยากจะมีดอกอยากจะมีใบนะครับเราจะทำยังไงนะครับให้มันไปออกดอกช่วง พฤศจิกาธันวานะครับผมวันนี้ก็ช่องผมก็อยากจะมาแนะนำนะครับวิธีเกร็ดเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับนะก็เหมือนต้นนี้นะครับเนี่ยดูนี่ฮะ กิ่งก้านสาขาออกมาเพียบนะครับดอกก็นะวันนี้นะครับผมรีวิวตอนเที่ยงนะครับ ก็ฝนยังไม่ตกนะครับแต่ใกล้จะตกแล้วนะครับ เนี่ยครับท้องฟ้าก็ครึ้มมัวแบบนี้นะครับผมนะฮะก็จะมี พวกแดงอุดมทรัพย์นะครับที่มันสู้ฝนสู้อะไรหน่อยนะครับ จะบานผ่าฝนหน่อยนะครับไอ้พวกนี้ก็เนี่ย มันก็ดอกมันก็ร่วงนะครับผมนะฮะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะครับให้มันไปบานออกให้มันไปบานให้ดอกมันไปออกช่วงพฤศจิกาธันวานะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นะฮะ นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าต้นไม้ที่เราจะมาทำในขั้นตอนนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับก็ถ้ามันไม่มีดอกมันมีแต่ใบนะครับหรือว่าใบมันร่วงนะครับ ใบมันร่วงหมดนะครับก็ต้องปล่อยให้เขาบำรุงต้นบำรุง รากให้ดีๆนะครับให้สมบูรณ์นะครับอย่างเช่นต้นนี้มันก็สมบูรณ์ดีนะครับไม่เหี่ยวไม่แห้งนะฮะ เราก็ถึงจะมาทำในขั้นตอนที่ จะทำให้มันติดดอกนะครับให้มันติดดอกในอนาคตข้างหน้านะครับไม่ใช่ว่า ภายในเดือนนี้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาอยู่ประมาณสัก เดือนกว่าๆนะครับมันถึงจะติดดอกมันถึงจะออกดอกนะครับ นะครับโดยการนะครับตัดทดนะครับตัดทดในช่วงนี้นะครับ ช่วงหน้าฝนนี่แหละครับนะครับเอามา เราจะตัดยังไงนะครับ พอดีก็มีแฟนเพจถามมานะครับเมื่อเช้าว่า เราจะตัดทดไว้กี่ข้อกี่นิ้วนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับทรงพุ่มนะครับ ว่าพุ่มเล็กพุ่มใหญ่ต้นโตต้นเล็กต้นสูงต้นยาวนะครับแล้วแต่เราจะเลือกนะครับว่าเราจะ ให้มันอยู่ในระดับไหนนะครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับก็แดงอุดมทรัพย์นะครับ ผมก็จะตัดนะครับผมก็จะวัดระดับก่อนนะครับ เนี่ยนะฮะ ผมก็จะวัดระดับก่อนนะครับว่าผมจะเอาประมาณไหนนะครับทรงพุ่มต้องเผื่อทรงพุ่มที่แตกใหม่ด้วยนะครับสมมติว่าเราตัดขนาดนี้ยอดที่แตกมาใหม่มันก็จะอยู่ระดับนี้ใช่ไหมครับ นะฮะแล้วมันก็จะออกดอกนะครับผมนะฮะ เพราะฉะนั้น ตัดหนึ่งมันก็แตกสองนะครับทรงพุ่มมันก็อาจจะอยู่ถ้าเราอยากได้ทรงพุ่มประมาณนี้เราก็ตัดอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับได้นะครับ นะผมก็กะไม่ถูกนะครับว่าจะให้ตัดขนาดไหนแต่ละคนแต่ละไม้แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ เอาต้นนี้ เอาเกณฑ์เป็นว่าเอาเป็นว่าต้นนี้นะผมตัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ชึบ นี่ โฟกัส ชึบนะครับไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทำคลิปไม่ได้จริงเนี่ยผมต้องมาทำตอนกลางวันนะครับเนี่ย นะฮะ ก็คิดถึงทุกคนนะครับผมนะฮะขอบคุณทุกคนแต่ก็ยังมี ผู้มีอุปการะคุณนะครับ <laughs> ที่ไลน์มาถามนะครับมีต้นนั้นต้นนี้ไหมถ้าผมพอมีผมก็จัดให้นะครับแต่ถ้าไม่มียังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนจริงๆนะครับผม นะฮะตัดเลยนะครับเริ่มแรกนะครับผมก็จะตัด เอากิ่งสูงเป็นหลักนะครับ ผมจะตัดก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะจะตัดประมาณนี้นะครับแล้วกิ่งตามมากิ่งล่างนะครับที่ผมไม่ตัดชิดเกินไปเพราะว่าอนาคตนะครับพอมันแตกพุ่มขึ้นมานะครับข้างล่างเนี่ยถ้าเกิดพุ่มมันชิดเกินไปนะครับมันจะดูแลเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะพวกใบนะครับใบที่มันชิดกันเกินไปนะครับมันจะทำให้เกิดเชื้อราแล้วเวลานั้นล่ะเวลาเรา พ่นยากันเชื้อลงเชื้อรานะครับมันจะพ่นยากนะครับ นะฮะ นี่แล้วก็ตัด กิ่งที่สองผมจะตัดประมาณนี้ นี่นะครับ กิ่งนี้ผมก็จะตัดนี่เลยนะครับ ตัดเสร็จนะครับเพื่อนๆตัดทุกกิ่งเลยนะครับถึงจะมีดอกผมก็ตัดนะครับเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว อย่าลืมหาปูนแดงนะครับเพื่อนๆหาปูนแดงมาทาด้วยนะครับ เนี่ย ที่มารีวิววันนี้ก็อยากจะหาโอกาสมาทักทายเพื่อนๆนะครับไม่ใช่ โอ้โหผมเนี่ยเกือบ2 อาทิตย์แล้วมั้งเนี่ยไม่ได้รีวิวต้นไม้นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับน่าจะเป็นอาทิตย์กว่าๆนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับสาระความรู้อะไรเลยนะครับนี่นะครับหาปูนแดงทาไว้นะครับ นี่ ทาไว้ถ้าช่วงนี้หน้าฝนก็ ถ้า ฝนตกชุกหน่อยนะครับ อาจจะหาถุงพลาสติกมาครอบก็ได้นะครับ สำหรับคนที่มี ต้นไม้อาจจะ 2-3 ต้นอย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับแต่ถ้าคนมีต้นไม้เยอะๆนะครับ แต่ถ้าทำหลายๆต้นนี้ก็ไม่ไหวนะครับ <laughs> หลายๆกิ่งก็หาถุงพลาสติกมาครอบไม่ไหวนะครับก็ผมก็ทาไว้แค่นี้นะครับนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ปล่อยมันแห้งสักหน่อย สัก 10 นาที 20 นาทีมันก็แห้งแล้วครับ นะ อย่างน้อยๆก็ป้องกันเชื้อราได้ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับผมเดี๋ยวขอล้างมือก่อนฮะ เราจะไปจับ โทรศัพท์ โอเคนะครับวันนี้ก็ช่องผม ก็มีสาระเล็กๆน้อยๆแค่นี้แหละครับมาฝากคราวนี้มันจะออกดอกช่วงไหนล่ะครับ วันนี้20นะครับ วันนี้20ตอนนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับตอนนี้นะครับเสียบยอดด้วยแดงอุดมทรัพย์นะครับวันนี้20นะครับอนาคตอีกประมาณสัก1 เดือนนะครับ1 เดือนมันก็จะติดมันก็จะออกทรงก็แตกยอดขึ้นมาแล้วพร้อมกับดอกนะครับแล้วมันก็จะออกดอกพร้อมกันด้วยนะครับนะฮะเพราะว่าเราได้ตัดหมดทุกยอดเลยนะครับผมถ้ามีกิ่งไหนที่เป็นยอดอ่อนๆก็ต้องตัดทิ้งนะครับถ้าไม่ตัดทิ้งนะครับ มันจะไม่ออกดอกนะครับมันจะไปเลี้ยงยอดนั้นนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับจากช่อง Bakh Thong channel ก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมเอาไว้ฝนตกพายุหมดเมื่อไหร่นะครับผมจะรีวิวต้นไม้อีกนะครับ นะ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ